สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับ ก็เช่นเคยครับผมพลาดไม่ได้นะครับ ที่จะออกมาต่อนกนะครับ วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะครับ หลังจากที่ 2-3 วันที่ผ่านมานั้นนะครับ ฝนตก นะครับ วันนี้ก็ถือว่าอากาศเปิดนะครับ วันนี้ฟ้าเปิดแล้วนะ เข้ามากับทีมงานนะครับ แค่ มากัน2 คนครับวันนี้นะครับ ลูกทีมก็ ติดธุระกันนะครับ นี่มากับเซียนใหญ่ครับพ่อผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงเมื่อวานนี่ทำใจได้ยังพ่อบัตรไอ้พ่อพั่วมาเอานกไปอ่ะ
โอ้ยสบาย
<laughs> สบายเนาะวันนี้ค่อยว่ากันใหม่เนาะพ่อบัตรเนาะ ครับผมอ่ะ
เยอะ นกเยอะ
ครับนี่ก็กำลังเอาใบไม้ไปพราง
ว้าย
พระเนียด
จะดีได้ไหนล่ะพวกเอ้ย
<laughs> นกเจ้าต้มใช่ไหมพ่อวันนี้เจ้าต้มมาเนาะ
ไปต้มมาต้มมา
ครับเอาไปทำผลงานหลายคนก็ถามผลงานอยู่นะเจ้าต้มว่าเป็นยังไงบ้างจับเฉลยได้หรือยัง
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
เอาได้เฉลยกี่ตัวแล้วเจ้าต้ม ฮะ
ได้ตัวของมันนี่แหละ
<laughs> ได้ตัวของมัน
วันนี้เราจะเอาอ่ะ
วันนี้เราจะจัดเนาะ
วันนี้ไอ้ต้มมันจับได้แล้ว
รอดูผลงานได้เลยนะครับสำหรับเจ้าต้มนะครับ
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นไอ้ต้มอาจารย์ได้ยินเสียงแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดินทางต่อนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงนะครับ ยังเงียบกริบเลยครับวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับนกป่าก็ไม่คันนะครับย้ายมานะครับ พ่อบัตรก็เซ็งแล้วครับตอนนี้กินมะม่วงแก้เซ็งแล้วเป็นไงพ่อ ทำไมนกเป็นแบบนี้มันวันอะไรวันนี้
มันขี้เกียจ
ฮะ
มันเมียมันล่ามันขัน
นกป่านกป่า
โอ้นกปลามันเป็นไงล่ะ
ไปทำบุญเลยวันนี้
ไปทำบุญวันพระ
วันพระได้วันวิสานะวันนี้นะวันพระใหญ่นะวันนี้นะ
วันละว่าจะหาบักวิสาก็บ่ได้มื้อนี้ ก็จะค้ำๆบุละกันได้ก็ได้ แล้ววันพระเด้
นะครับวันนี้วันพระนะครับต้องยอมรับเลยครับพี่น้องว่า จริงๆตรงนี้ไม่เคยขาดนกนะพ่อบัตรเนาะ ไม่เคยขาดนกเลยครับพี่น้อง นะครับ
เดี๋ยวว่าขันเดี๋ยวว่าขัน
แต่ว่า ตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยครับประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงแล้วล่ะนะครับ <laughs> ยังไม่มีนกกันสักตัว นะครับเหมือนข้างล่างก็หว่านข้าวนะแทนที่จะมีนกนะพ่อบัตรเนาะ
ยังไม่มา
ผมต้องรอ คอนสุดท้ายนะถ้าคอนสุดท้ายมาแล้วมาเล่นไม่ว่านะพ่อบัตรมากินแล้วมาขันโยนแล้วก็กลับนี่ก็จบเลยทีนี้
เล่น
<laughs> โอ้วันนี้ ถือว่ากินยากวันนี้ยอมรับเลย
มะม่วงยังกินยากเลย
มะม่วงนี่กินง่ายกว่าตอนนี้นะ
ใช่
<laughs>
มาแล้วเรามาแล้ว กิน ไป นอนมันตื่น
ครับสวัสดีพี่นะครับพี่น้องตอนเย็นเลยนะครับผม ก็ เอานกลงแล้วครับพี่น้องตอนนี้ 5:30แล้วนะครับ <laughs> เป็นครั้งแรกนะครับที่นกป่านะครับเงียบนะครับวันนี้เงียบจริงๆนะครับต้องยอมรับเลย นะครับช่วงเย็นๆนึกว่าจะขันก็คือขันแค่2ตัวครับพี่น้อง จริงๆบริเวณนี้คือนกเยอะมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไปไหนทั้งไม่คือ ได้ยิน2ตัวครับผม เข้าของ พ่อบัตรนะครับตัวหนึ่งเท่านั้นแหละแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ขันโยนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับนู่นครับขันโยนอยู่ฝั่งนู้นครับ ส่วนเจ้าอ่างผมครับใส่ฝั่งนี้ครับ โอ้โหวันนี้ก็ถือว่า ไม่ได้ยินนกเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ ที่ผ่านๆมาที่มาตรงนี้นะครับถือว่าไม่ได้ยินเลยแหละเพราะว่ามีแค่ตัวสองตัวเองนะครับ นกก็ไม่เห็นบินนะพี่น้องจริงต้องเห็นบินนะนกนี่ ครับเป็นเพราะอะไรเอ่ยครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ เงียบเลย <laughs> อ้าว ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกนะครับ นกอาจจะยังไม่คึกก็ได้นะครับ เพราะว่า เขาก็ยังไม่หวานข้าวกันนะครับ ขออนุญาตเอานกลงครับ ก็ถือว่าเหมาะนะครับนี่ต้นนี้นะครับที่ ผมใส่นะครับแต่ว่านก ไม่มีครับ โอ้ถ้าลงมาก็คือ คอนพะเนียดเลยครับพี่น้อง ถือว่าเป็นคอนพิฆาตได้เลยนะครับนี่ ก็ว่ากันไปครับพี่น้องก็เรื่องธรรมดาเลยนะครับ พอดีมีศาลนะครับพี่น้องนี่ นะครับดูครับ พ่อบัตรเมื่อกี้ผมเจอศาลใช่ศาลไหมพ่อบัตรตรงนั้นใช่ไหม พ่อบัตรเคยมาก่อนไว้ไง
ใช่ที่เจ้าของนาเจ้าของที่เขา
ฮะ
ของนาเขา
เขาทำไว้เหรอ
ทำไว้2-3 ปีแล้วแหละ
โอ
เมื่อก่อนเป็นนั่น
้
ที่แดนกันไง
อ๋อเป็นยังไงผมเห็นแต่หลังคา
หลังคามันจะเป็น
เป็นปูน
ธาตุนี่แหละเป็นธาตุเนี่ยนะ
อ๋อ พูดง่ายๆว่าเป็นเจ้าของที่คือพ่อแม่นั่นเองพูดง่ายที่เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมโอ้
ที่
ครับ แต่ว่าแถวนี้
บางทีเขามาเผาไว้ที่นาอย่างงี้ไง
โอ้
เผานาเผาที่นาเมื่อก่อนคนโบราณส่วนมากที่เผาตามทุ่งนาไง
โอ
ตามที่ตาม้นาไง
คือเอาพ่อแม่ปู่ย่าเนี่ยใช่ไหมเอามาเผาไว้ตามโคกตามอะไรอย่างงี้เนาะ
โคกตามหัวนาหัวดอนไปเนี่ย
แล้วก็กระดูกไว้ตรงนี้เลย
บางทีคนแก่คนเฒ่า โบราณเขาก็ไม่ให้เขาไม่เขา
อืม
วัดไง
ไม่เอาเข้าวัด
อยู่ที่เขาจะเผาที่นาที่อะไรเขา
แต่ว่าผมสังเกตดูแล้วตรงนี้บริเวณนี้คือศาลเยอะมากเนาะพ่อบัตรเนาะ
แถวนี้มันศาลเยอะแถวคลองแถว เนี่ย
แถวนี่มันเป็นโคกเนี่ยเนาะมันเป็นป่าเนี่ยเนาะ
มันโคกมันป่า ตามทุ่งนาบางทีเขาก็
โอ้
เฮ็ดแต่แหกอะไรบ้านเขาอ่ะ ซื้อศาลพุ่มไปเลย
แต่ก่อนนี่ทำด้วยไม่ว่าจะเป็นสังกะสีธรรมดาหรือ
สังกะสีธรรมดา
ปิ๊บเนาะ
ปิ๊บเมื่อก่อนเนี่ย
แต่ทุกวันนี้เป็นพัฒนาแล้วคือเอาเป็นศาลพระภูมิตั้งเลย
ทุกวันนี้พัฒนาแล้ว ศาลภูมิซื้อตั้งเลย
โอ้โหนะครับ
มีงัวน้อยมีควายน้อยมีอะไรทุกอย่างอ่ะ
<laughs> นะครับเต็มเลยเนาะวัดเนาะผมเดินไปเมื่อกี้นี่โอ้
มีบางมี
หลายที่เลยข้างล่างก็มี
ที่ข้างล่างก็มีตามโพนตามอะไร
ครับตามโพนตามอะไรนั่นแหละครับ
ภาคอีสานก็จะมีแหละ
พ่อบัตรทำอะไร กับลุ้นกับคานไว้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับผม ตอนแรกผมว่าผมจะไม่ถ่ายหรอกครับเพราะว่ามัน <laughs> ลุ้นเต็มที่ครับลุ้นนกกระปูดนะไม่ใช่อะไรนะครับนกกระปูดเข้านะครับ <laughs> เอาลุ้นต่อไปครับลุ้นต่อไป นี่ก็มาฟังเจ้าต้มนะครับ พี่น้องก็ เนี่ยครับ ก็ยังเรียกนกอยู่ตลอดก็ถือว่าผ่านนะครับ ผมนกตัวนี้ นะครับ ผ่านแล้วนะครับ
อยู่กับพ่อบัตรมันผ่านได้แล้ว
เพราะว่าผมก็เพิ่งได้ยินนี่นะครับ ตั้งแต่พาพ่อบัตรไปเอาเจ้าต้มมานะครับ
ถ้าอยู่กับพ่อบัตรนี้จะเก่งหมดแล้วนก
เนี่ยครับ เพราะว่า
มัน
พ่อบัตรออกทุกวันเนาะ
มันไม่ทำไม่ได้
<laughs>
ทำงานมัน
นี่ครับ
จะขี้เกียจ
นี่มันก็ดึงตลอดนะครับ ถ้าอย่างนี้คือใช้ได้นะครับ นกคือเห็นนกปุ๊บนี่ต้องดึง
จับมันถ้าไม่จับไม่ได้
นะครับ ไม่ได้
เดี๋ยวอารมณ์เสีย
ต้องดูอีกครับต้องดูอีกนะครับต้องดูเรื่อยๆแต่ผมดูนะตอนนี้ก็คือโอเค
ดูไปเรื่อย
นะครับผ่านแล้ว50เพียงแต่ว่านกป่ามันไม่คึกไงเฉยครับมันขันโยนใส่นะครับ
ทำไมมัน ไปเรื่อย ธุรกิจหลายซะเนาะ
โอ้ธุรกิจเยอะนะครับ ผมเซียนใหญ่เรา
มาได้
<laughs>
โอ้ มือเราหัวหน้า
เดี๋ยวก็คงจะได้เอาลงแล้วพี่น้องนะครับ เพราะว่านกป่าไม่คึกนะครับ นกป่ามาคันโยนใส่ เซียนใหญ่ก็เอานกลงแล้วครับพี่น้อง
ลงขันก็ได้ด้วย
ฮะ
ดูนะเพื่อนเขาอยู่นะนกลงแล้ว
<laughs> โหนกป่าขันใช่ไหมอ๋อนกลงครับอ้าวก็เป็นธรรมดาครับนกมันมาค่ำ
พรุ่งนี้เขาเอาไหมเดี๋ยวดูลื่น เดี๋ยวจัดมาไหมเดี๋ยววันหลังมาจัดไม้
มาเรื่อยๆแล้วครับผมเนาะช่วงนี้ขอให้ตื่นมามีพระอาทิตย์เนาะพ่อบัตรเนาะ
ใช่ เราจะฝนตกกับคนก็พอแล้ว
<laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับก็ ถือว่าวันนี้นกก็ถือว่าแปลกตานะพ่อเนาะ มันหายไปไหนหมดไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
มีวันพระวันอะไรเขาทำบุญ
<laughs> นกไปทำบุญ
แล้วก็
<laughs> คนนะคนทำบุญไหม
คนก็ทำบุญ
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคย
ทำบุญเอานก ดูรถก็สภาพก็ไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
โอ้ <laughs> รถใช่ไหม เริ่มพังไปตามคนก็เริ่มพังแล้วเนาะ
คนก็จะพังไปแล้ว
ครับเมื่อเช้านี้ก็ซ่อมอีกนะครับโอ้ ตอนไหนจะถูกลอตเตอรี่นะครับ รางวัลสุดท้ายเนาะ
อีกนานอีกนาน
ครับผม <laughs> รางวัลสุดท้ายนะครับ <laughs> เอาไว้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รางวัลสุดท้ายเนาะ
รางวัลสุดท้าย